จงหาเซตคำตอบของสมการ หนึ่ง ส่วน x บวกด้วย หนึ่ง ส่วน x บวกหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ สำหรับข้อนี้เราจะใช้วิธีการคูณไขว้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะไปคูณกับเศษของอีกตัวหนึ่ง สำหรับตัวส่วนเราก็จะนำมาคูณกัน เราก็จะเขียนได้ดังนี้ x บวกหนึ่งบวก x ส่วนคือ x คูณ x บวกหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ตัวเศษ x บวก x จะได้ สอง เอ็กซ์ นั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ตัวส่วนคือ x คูณกับ x บวกหนึ่ง เหมือนเดิม ถึงขั้นตอนนี้เราจะได้ว่าตัวเศษคือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แต่สำหรับตัวส่วน x คูณ x บวกหนึ่ง จะไม่เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ จากนั้นเราก็แก้สมการย้ายบวกหนึ่งมาเป็นลบหนึ่ง สองคูณอยู่ย้ายมาหารได้ลบหนึ่งส่วนสอง ฝั่งขวามือเราจะได้ x ไม่เท่ากับ ศูนย์ กับลบหนึ่ง เซตคำตอบของเราก็คือ ลบเศษหนึ่งส่วนสอง เรียบร้อยค่ะ